สวัสดีครับ วันนี้นะผมวันนี้เรามาเล่นเกม Werewolf Online นั่นเองยูฮู วีว่าวี Werewolf Online ใช่นะ Werewolf Online ใน EP 2 ในหลังจาก EP 1 อยู่ที่ใน Facebook ทางเพจ YouTube พีเอซ่าไปดูได้เลยทางใต้คลิปนะผมมีลิงก์อยู่ใต้คลิปเนาะ ก็วันนี้นะผม Werewolf Online วันนี้ EP 2 อ่ะไม่ได้ไลฟ์แบบฉบับเต็มจะแค่เล่นให้เอาชนะให้ได้ หลังจากในเกมหลังๆนั้นอ่ะเราอาจจะชนะหรือไม่ชนะโปรดติดตามได้เลย โอเคผมเราไปเล่นกันเลยว่าเราจะชนะหรือไม่ไปดูกันเลย
Coming like a Hellcat.
เราเป็นหมาป่ายังรู้ ในแต่ละคืนคุณสามารถเลือกผู้เล่นเพื่อดูบทบาทของเขาได้ถ้าคุณคือมนุษย์หมาป่าตัวสุดท้ายคุณจะสลับเป็นอย่างรู้แล้วคุณกลายเป็นมนุษย์หมาป่าธรรมดาโอเคครับผม คุณเป็นฝั่งหมาป่านั่นเอง เราจะสามารถแปลงหาใครก็ได้อะกาวก็ได้ นายพรานเหรอ นายพรานมันเชื่อ ว้าว เดี๋ยวทักทายก่อนหวัดดีหวัดดี โอเคครับผมเดี๋ยวทักหมาป่าก่อนเราจะเอายังไงดี อันแน่ฆ่านายพรานก่อนเลยดีกว่า ต่อไปนะผมเดี๋ยวเราจะดูว่า10มันร้ายเฮ้ย15 16มันรู้แปลว่า16เป็นอย่างรู้ครับผม ฆ่า16ก่อนเลยเนาะส่วน10มั่วเปล่า โอเคผมตอนนี้โคโดนกำลังสงสัย10นั่นเอง16กำลังสงสัย10ครับผมว่า10ร้ายเพราะเขาเป็นรางเขาไปดูว่าแปลว่าเขารางแปลว่าต้องฆ่า16ก่อนโอเค เดี๋ยวคืนนี้16ต้องตายด้วยหมาป่าแน่ๆเชื่อเถอะ16ศาสตร์ก็ได้ ตอนนี้เราต้องหยุดเอาไว้ก่อนเราต้องหยุดเพราะว่า เราจะต้องโหวตตามเขาอะ ผมช่วยไม่ได้นะคนมันโหวตกันแล้วอะ ช่วยไม่ได้จริงๆเราต้องโหวตตามเขาเพราะว่าถ้าไม่โหวตตามเขาเนี่ยคนจะใส่ร้ายว่าเราเป็นหมาป่าก็ได้เราเป็นพวกเขาก็ได้โอเคป่ะ อันแน่เราจะแบบแสดงบทบาทให้เหมือนชาวบ้านมากที่สุดแล้วโอเคต่อไป เราจะส่องทำไม ตอนนี้หมาป่าเหลือแค่กี่คนเนี่ย หมาป่าเหลือ2 14ดีจริง ยังไงดีวะเราจะต้อง เราจะหาว่าอะไรดีอะ เราไปพูดทุกสอบกันไหม ตอนนี้ผมก็ กำลังมาแล้วว่าเราจะทำยังไงดี ยังไงดีอะหมาป่าเหลือ2คนแล้วอะ แบบ13 14ดี ยังไงดีวะเราจะต้องฆ่า16คือไม่อยากพูดเลยตอนเนี้ยคือแบบต้องเงียบไว้ก่อนอะคิดว่า ต้องโหวตแล้วล่ะโหวตใครดีอะ จะโหวตใครดีอะไม่มีการโหวตเราจะหยุดโหวตไว้ก่อน คือแบบไม่มีใครโหวตเลยเราก็ต้องหยุดโหวตไว้ก่อนเพราะเราเป็นชาวบ้าน โอ้ยมีคนกำลังสงสัย7ว่ะ เราต้องเอา7ต้องฆ่า12กับ1เนี่ย จากนั้นผมจะ2 12อันธพาลปล่อยไว้ก่อน โอ้ยมันไม่ฆ่าว่ะ ชิบหายละคือแบบตอนนี้มันตันแล้วอะ เฮ้ยกำลังสงสัย ไง7ความหวังของหมู่บ้าน <laughs> แม่ง7ไม่น่ารอดว่ะ จะแพ้อย่างนี้ไม่ได้นะ จะแพ้อย่างนี้ไม่ได้จะแพ้อย่างนี้ไม่ได้ใจเย็นก่อน เอ้ยอะไรวะเนี่ย ต่อไป เย้ผู้ส่งสาร ผู้ส่งสารในตอนกลางคืนคุณสามารถพูดคุยกับคนตายโดยที่ไม่เปิดเผยตัวตนและสามารถชุบชีวิตใน1ครั้งต่อเกมได้ ทีมคุณเป็นฝ่ายชาวบ้าน โอเคครับผม ได้ครับผม คืนที่1ไม่มีอะไรให้ทำในคืนแรกหรอกนะกลับไปนอนอะไรวะโอเค16กับ9เป็น12เป็นลาง9เป็นอย่างอาจจะจำไว้นะ12เป็นลาง9เป็นอย่างโอเค โอเคเรารู้อย่างกลางนะครับผมต่อไปเรา ไม่ต้องเวลเจ็ดมันอีเจ็ดมันบ้าอย่าไปสนใจมัน <laughs> มึงอย่ายิงจีดนะ16อย่าสาดใคร โอเค แปลว่า16เป็นสาดแน่ โอเคครับผม จะโหวตใคร16ตาย นับบทได้สาดน้ำใส่5ทำ5มันดีอีเวท โอเคครับผมตอนนี้เราจะต้องดูก่อนว่ามีใคร หมอตอนนี้เราเหลือหมอ หมอสามารถปกป้องผมได้ ไม่แน่นะ15ลาย5ดี ก็จริง5ดี11 10บอ ถ้าเป็นผู้อย่างเนี่ยอยากจะส่องใครก็อยากจะส่องได้แปลว่า11ต้องไม่ทราบแน่ จะบวช15กันทำไม15มันตายไปแล้ว เดี๋ยวทักทาย อ้าว2เป็นผู้คุมขังว่ะ14ไม่ทราบ เราดี พูดผิด มา9ก็ส่องฉันสิ ก็ส่องฉันสิ <laughs> คุณกล้าไหมล่ะ บอกก็ได้ บอกก็ได้ เราสงสารแล้วกัน ชุบพระไหม ไม่ กูจะชุบพระ อิช เวรเอ้ย หมาป่าฆ่ากู ตายแน่ๆ แปลว่า 6เนี่ย เป็นลูกหมา ส่วน 4เป็นจ่าฝูง เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ เดี๋ยวลองดูเนาะ หมาเนี่ยคือลูกหมามีจ่าฝูง แปลว่า 4เป็นจ่าฝูง 5 แปลว่า 5 4 6 คือหมาป่าหมดเลย ส่วน 9 10 11 12 คือ ไม่ใช่สิ ถ้า 4ไม่ใช่ ถ้า 4กับ 5ไม่ใช่ 5เป็นคนดีนะ หนูคิดว่าอย่างนั้น 12เป็นคนดี 9เป็นคนดี 4 4ก็ดี แปลว่าก็เหลือแต่ 6 10 กับ 11 อ้าว 6 เอา 6 6โหวต 12 6มึงตายแน่ 6มึงเป็นหมาแน่นอน ลูกหมา ช่วยเหลือ 10 เพราะ 10เป็นจ่าฝูงใช่หรือไม่ ถ้าความเป็นจริงอะ เราจะชุบไอ้ 16ก็ได้นะ แต่กูไม่ยอมชุบ กูชุบมันไม่ได้ เชื่อเถอะ กูชุบไม่ทัน ยังไงดีวะ ก็คำหยาบก็ขอโทษด้วยนะครับ <laughs> ขอโทษนะครับ <laughs> โอเค โอเค ทีมเราต้องรอดครับผม ถ้าไม่รอดคือไม่ได้ นั่นไงว่าแล้วเสียดี แปลว่าเหลือ 6 11 6กับ 11 4ไม่ทราบ เออ กูรู้แล้ว 6กับ 11 พูดไปเลย ส่วนหมาเห็นไหม 9 9 แกนอย่างนั้นแหละ มึงต้องโหวต 11ก่อน เพราะ 11เหลือ เอา 11ก่อน 11ก่อน เอา 11 11 เพราะ 11เป็นสิ่งสำคัญที่สุด เพราะ 11เป็นจ่าฝูง เออ 11เป็นจ่าฝูง ถ้า 6เป็นลูกหมา ต้องเอา 11ก่อน เพราะ 11มันโหวต 2ไง ถ้าสมมติว่าเราโหวตไป มันก็โหวตปุ๊บก็ตายเลย เอาว่า9ตาต่อไปมันตายแน่เลย9กับ12เนี่ย <laughs> ไม่ก็5อันแน่อันแน่กันแข่งกันแข่งกัน5 5คนเดียวเท่านั้น5 5โหวต5โหวต5โหวตสิ5มึงออกไปไหน เออ5มึงต้องช่วย อันแน่อันแน่เลย6นะจ๊ะ6จะฆ่าใครดีเนาะ ฆ่าฆ่าไปเถอะยังไงเราก็ต้องชนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ชาวบ้านเหลือ3คนถ้ามันโหวตคันโดยคันหนึ่งไอ้นั่นก็โหวต5กันหมดแล้วโหวต6กันหมดแล้ว <laughs> เฮ้ยฆ่า5ดิฆ่า5ไอ้5มันไม่รู้เรื่อง <laughs> ฆ่า5เลยฆ่า5เออไอ้9กับ2มึงฉลาดมาก มาครับผม ตอนนี้6ตายแน่ๆ มีอะไรจะพูดไหม <laughs> มีอะไรจะสารภาพไหม บ๊ายบายนะจ๊ะ6เจอกันเมื่อชาติต้องการ ขอบคุณครับขอบคุณครับ <laughs> ดูสิ สงสารมากเลย สงสาร6มากเลย มาครับผม อ้าว6มันออกไปเลย <laughs> เดี๋ยว บท6 6ออก <laughs> โอ้ my god อ้าว อ้าว <laughs> เย้ชนะแบบงงๆ <laughs> เย้ นั่นมันตายเพราะอะไรอะ หมาข่วนเหรอ โอเคครับผม มาผมมากล่องสุดท้ายมาดูสิว่าคุณจะได้อะไรดี เย้เราได้รางเป็นนักล่าหัวมีผมแล้วก็มีชุดสีเหลืองนั่นเองโอ้โห ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะ ก็บอกเลยว่า เกมนี้มันสนุกจริงๆนะ Werewolf Online เป็นเกมที่บอกเลยว่าทุกคนรวบรวมความบันเทิงมากมายออนไลน์ก็มากมายสามารถคุยแบบไทยได้ด้วยเกมนี้คือว่าเป็นเกมการันตีที่หนูชอบมากเลยเนาะถึงจะมันไม่ค่อยฮิตตอนช่วงนี้แล้วหรือมันฮิตได้ตั้งนานแหละว่าตั้งแต่2019 18 17แล้วก็ยังจะเล่นเหมือนเดิมเพราะว่าหนูชอบจริงๆ คือตอนนี้คนก็ยังจะเล่นอยู่เนาะคือแบบคนไทยยังเล่นอยู่เลยอะลองคิดดูดิ ไม่รู้แล้วเราก็ยังไม่รู้ว่าเขาเป็นผู้ใหญ่หรือเขาเป็นเด็กซึ่งเด็กกับผู้ใหญ่เราก็ต้องสงสารเหมือนกัน ถามว่าถ้าเด็กเล่นเนี่ยคือแบบไม่รู้เรื่องนะแต่ถ้าเป็นแบบผู้ใหญ่แบบผู้ใหญ่เป็นวัยรุ่นแบบพวกอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเล่นแบบเล่นเก่งอย่างนี้กันเนาะก็ ฝากด้วยเนาะถ้าใครที่มา เผลอๆมาดูอันนี้แล้วคุณรู้จักชื่อของตัวเองหรือคุณเคยมาเล่นกับผมเนี่ยก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยเนาะแล้วให้ทำคลิปต่อๆไปเลยเนาะ สำหรับที่คนที่แบบมาดูกันหรือไม่ได้เล่นกับพวก เราหรือไม่ได้เล่นกับเรานั่นเองนะก็ฝาก กดไลค์เหมือนเช่นเคยเนาะใครดูผ่านๆเนี่ยต้องดูให้จบนะเพราะว่าถ้าเราไม่ดูไม่จบเนี่ยคือแบบ เสียใจมากคนที่ทำคลิปเนี่ยเสียใจมากจริงๆ ประเด็นก็คือถ้าเราเสียใจเนี่ยก็เสียใจได้เนาะ โอเคเนาะโอเค ไว้เจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบาย ยิปปิ้ง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Peak Edza แล้วก็ทางเพจ Peak Edza กันด้วยครับ